สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Nuknik อีกแล้วนะคะ ในช่อง Nuknik Letterprint นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ก็หลังจากที่นิกได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Tinder ไปแล้วเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสมัคร Tinder แบบธรรมดาปกติ หรือว่าเป็นการสมัครแบบ Tinder Plus หรือแม้กระทั่งการแนะนำวิธีเล่น Tinder ยังไงให้ได้ผู้นั่นเองนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่คนดูเยอะมากๆเลยนะคะ ซึ่งนี่ก็เป็นมือใหม่ในการทำ YouTube นะ ก็ไม่คิดว่าจะมีคนที่แบบว่าชมเยอะขนาดนี้นะคะ นี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราเนี่ยก็ใช้ Tinder แล้วก็มีความต้องการใช้ Tinder อยู่เยอะพอสมควรเช่นกันนะคะ ซึ่งนี่ก็รู้สึกดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่ายังเล่นไม่เป็นยังไม่เคยเล่นนั่นโน่นนี่อะไรเงี้ยนะคะ และทีนี้จากคลิปวิดีโอที่นิกได้ทำไปต่างๆนานามากมายเนี่ยปรากฏว่ามันมีคอมเมนต์เยอะมากเช่นกันนะคะ บางคนอะถึงขั้นแบบ inbox เข้ามาถามแบบเฟซส่วนตัว IG ส่วนตัวเลยนะแบบ ไอเราก็อ๋อช่วยเขาแบบเต็มที่มากๆเลยนะคะ คือเราทำคลิปเนี่ยเราต้องการจะช่วยอยู่แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ตามหัวข้อคลิปวิดีโอเลยนะคะ เราก็เอาคำถามเหล่านั้นนะคะมาทำเป็นคลิปวิดีโอนี้ก็คือ Q&A นะคะ เกี่ยวกับการใช้ Tinder นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่นิกได้ทำการคัดกรองคำถามนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมี เยอะมากๆเลยนะคะ ที่นิกอยากจะแบบหยิบยกมาทำเป็นคลิปวิดีโออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่าทำคลิปเดียวไม่น่าจะพอนะคะ EP นี้ก็เลยเป็น EP 1สำหรับ Q&A เกี่ยวกับ Tinder นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นิกคัดมาทั้งหมด 10 คำถามด้วยกันนะคะ ก็น่าจะเป็นคำถามที่หลายๆ คนอยากจะรู้นะคะ หรือว่ากำลังสงสัยอยู่พอดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะคะ ว่ามันมีคำถามอะไรบ้าง โอเคค่ะคำถามแรกเลยนะคะ มาจากคุณ Crazy Time อันนี้เขาถามว่ามันจำกัดอายุไหม ตรงนี้นะคะ Tinder มันเป็นแอปหาคู่ใช่ไหมคะ แน่นอนว่ามันต้องจำกัดอายุแน่นอนนะคะ ก็คืออายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะคะ คือใครที่อายุยังไม่ถึง 18 ปีเนี่ยเล่นไม่ได้นะจ๊ะ แต่ถามว่า อ้าว แล้วเราโกงอายุได้ปะล่ะ <laughs> ก็ได้สิอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ทำนะคะ เพราะว่าการโกงอายุที่ว่าก็แค่ใส่แบบปีคศนะคะ ให้มันมากกว่า 18 ปี หรือว่าย้อนหลังไปมากกว่า 18 ปี แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนี่เห็นคนที่เขาแบบโกงอายุใน Tinder อ่ะเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่านิกอะไม่เคยทำนะ แต่ว่าแบบคนรอบข้างนิกเพื่อนนิกเองอะไรเงี้ยแบบโกงอายุเยอะมาก แล้วก็แบบ ก็ไม่ว่ากัน อันนั้นก็คือเอาที่เขาสะดวก เอาที่เขาสบายใจนะคะ แต่ว่าคำถามนี้ก็คือว่า Tinder เขาจำกัดอายุนะ ต้อง 18 ปีขึ้นไปนะคะ คำถามต่อมาค่ะ จากคุณอารีนะคะ เขาถามว่า เล่นแบบไม่เสียตังค์ต้องทำยังไงคะ จริงๆแล้ว Tinder อ่ะเขาเล่นแบบไม่เสียตังค์นะ เขาเล่นฟรีได้นะคะ เขามี Tinder ฟรีให้เล่น แต่แบบเสียตังค์เนี่ยก็คือจะเป็นพวก Tinder Plus Tinder Gold ใช่ไหมคะ แบบเสียตังค์เนี่ยมันเอาไว้ใช้เพิ่มโอกาสนะคะ หรือว่าทำให้เราเล่น Tinder ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จริงๆแล้วนิกได้ทำการอธิบายข้อแตกต่างไปแล้วแหละจากคลิปกันก่อนว่า Tinder Free Tinder Plus Tinder Gold แต่ละอันเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเล่นใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ยังไม่จำเป็นต้องจ่ายนะคะ ก็คือเล่นไปก่อนให้รู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันคืออะไรอะไรเลื่อนขวาเลื่อนซ้ายมันเลื่อนยังไงแมทช์กันแล้วคุยกันยังไงอะไรนั่นโน่นนี่นะคะ ก็คือเล่นแบบฟรีไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกเบื่อหรือว่าเราคุ้นชินกับการเล่น Tinder แล้วเราค่อยเสียตังค์ดีกว่าเนาะ <laughs> คำถามต่อมานะคะมาจากคน ยูนี่นะคะ อันนี้คือมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนี่ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่านี่อ่านชื่อผิดเนาะไม่ว่ากันนะคะ <laughs> เขาถามมาว่าถ้ามีคนไลค์เราแล้ว คือถ้าไม่เติมโกอ่ะ มันจะ match กันได้ยังไงครับ งงๆ อันนี้คือไม่ต้องงงเลยนะคะ การเล่น Tinder อย่างที่นิกได้บอกไป มันจะคล้ายๆกับคำถามเมื่อกี้ใช่ไหม คือว่าแบบจะต้องเสียตังค์ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินนะคะ เพื่อที่จะ match หลักการของการ match มีแค่อย่างเดียวเลยนะคะ คือเราเลื่อนขวาให้เขา แล้วเขาก็เลื่อนขวาให้เราเช่นกัน ก็คือต่างคนต่างไลค์กันอะเข้าใจไหม มันถึงจะ match และทีนี้หลังจาก match แล้วอะมันถึงจะให้คุยกันได้ เพราะว่าการจ่ายตังค์ไปใช้ Tinder Gold หรือว่า Tinder Plus หรือว่าอื่นๆเนี่ย มันก็แค่เพื่อเพิ่มโอกาสนะคะ ให้เราเจอคนได้มากขึ้นนั่นเองเนาะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการ match การคุยเลยนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้ <laughs> คำถามต่อมานะคะ จากคุณณัฐวุฒิค่ะ เขาถามว่าแจ้งว่ามีคนไลค์แต่เข้าไปดูไม่มีแก้ได้ไหมครับ <laughs> ตรงนี้นะคะนี่คิดว่ามันน่า จะเป็นตรงที่มันเบลอๆใช่ไหม ที่แบบว่าเวลามีคนมาไลค์แล้วเราไม่สามารถดูได้ว่าเขาคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ ตรงนั้นนะคะ เราจะไม่สามารถใช้ได้ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Tinder Free นะคะ ทางเดียวที่จะดูได้ก็คือต้องเป็น Tinder Gold เท่านั้นนะคะ Tinder Plus ก็ดูไม่ได้นะ อันนี้ดูไม่ได้นะคะ ก็คือเราต้องแบบไลค์สุ่มๆไป match แบบสุ่มๆไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่าเราเป็น Tinder Gold เนี่ย เราจะสามารถดูได้เลยนะคะว่ากี่คนที่มาไลค์เรา แล้วใครบ้างที่มาไลค์เราคือเห็นหน้าเห็นตาเห็นโปรไฟล์ เห็นจำนวนคนที่เข้ามาไลค์ด้วยนั่นเองนะคะ อันนี้คือเขาจะจำกัดให้แค่เฉพาะ Tinder Gold เท่านั้นนะคะ ถามว่าแก้ไขได้ไหม ได้ค่ะ แก้ได้ด้วยเงิน <laughs> ก็คือต้องสมัคร Tinder Gold เท่านั้นนั่นเองนะคะ คำถามต่อมานะคะจากคุณจอร์จเขาถามว่า ถ้าไม่เติมเงินจะแชทกันได้ไหม ก็ได้นะ ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่แบบว่า เอ้า ต้องจ่ายเงินเท่านั้นเราถึงจะคุยกันต้องเติมเงินไหมต้อง คือ Tinder มันเล่นฟรีได้นะคะทุกคน โอเคไหม คือเราไม่จำเป็นต้องเติมเงินเพื่อที่จะเล่นนะคะ ก็คือเราสามารถเล่นได้ แต่ว่ามันอาจจะแบบว่าเล่นแบบจำกัดสิทธิพิเศษเราบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่มันก็ไม่ใช่อุปสรรคนะคะ ในการที่จะหาคนมาแมทช์กับเรา เพราะว่าก่อนที่นิกจะเล่น Tinder Gold อะนิกเล่น Tinder แบบฟรีมา 3-4 ปีอะแล้วพอมาเล่นแบบ Tinder Gold เล่นได้แค่เดือนเดียวก็ได้แฟนปุ๊บ แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย คือจริงๆเราไม่มีความจำเป็นต้องจ่ายตังค์เลยนะคะ เข้าใจไหม เพราะว่าหลักการของการเล่น Tinder เนี่ยคือเราแค่ต้อง match แล้วการที่จะ match ก็คือต้องเลื่อนขวาให้กันและกัน เราเลื่อนขวาให้เขาเขาเลื่อนขวาให้เรา พอ match กันปุ๊บ ถึงจะคุยกันได้ คือหลักการมันมีแค่นั้นนะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปเติมเงิน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการเติมเงินเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสแค่นั้นนะคะ คำถามต่อมานะคะจากคุณ The Risk <laughs> คือมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษเรานี้ก็ไม่แน่ใจว่านี่ pronounce ถูกไหมนะ โอเคคำถามก็คือว่าทำไมบางคนปัดแล้วถึงขึ้น star สีฟ้าๆครับ อยากได้ star บ้าง <laughs> ตรง star สีฟ้าๆเนี่ยเขาน่าจะหมายถึงตัว super like นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว super like นะคะเขาเอาไว้ใช้เพื่อที่จะทำให้อีกคนนึงอ่ะเขารู้ว่าเราอ่ะชอบเขามากๆเลยนะ อะไรประมาณนี้ก็คือมันมากกว่า like ก็คือ super like นั่นเองนะคะ และทีนี้การที่เราจะให้ super like คนอื่นเนี่ยเราก็สามารถทำได้เลยนะคะ โดยการกดตรงรูปดาวสีฟ้าๆนะคะ หรือว่าจะเลื่อนโปรไฟล์เขาขึ้นข้างบนก็ได้ แทนการเลื่อนขวา เพราะว่าการเลื่อนขวามันก็คือการเราไลค์ธรรมดาทั่วๆไปใช่ไหมคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเขามากๆ อยากแบบ super like ก็เลื่อนขึ้นข้างบนแทนก็ได้เหมือนกัน แต่ว่านะคะถ้า Tinder Free จะสามารถใช้ Super Like ได้แค่ 1 ครั้งต่อ 1 วัน ไม่สามารถใช้พร่ำเพรื่อได้นะคะ ก็คือก่อนที่จะใช้ต้อง make sure ว่าเราอะชอบคนนี้จริงๆนะอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Tinder Gold หรือว่า Tinder Plus เนี่ย ตรงนี้จะพิเศษขึ้นมานะคะ คือสามารถกดได้ 5 ครั้งต่อวันเลยนั่นเองนะคะ ถ้าใครใช้ Tinder Gold หรือว่า Tinder Plus อยู่แล้วก็อย่าลืมใช้ Super Like ให้คุ้มด้วยนะคะ <laughs> ส่วนที่ว่าอยากจะได้สตาร์บ้างเนี่ย นิกไม่แน่ใจว่าเขาอยากจะได้ไว้ใช้กับสาวๆ หรือว่าเขาอยากให้สาวๆมา super like ให้เขา อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ประมาณนี้นะคะ คำถามต่อมานะคะจากคุณสุภพุทธเขาบอกว่า เผลอไปกด Boost Me มันคืออะไรเหรอคะ ช่วยหน่อยค่ะ ก็ Boost Me เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งของ Tinder นะคะที่ดีมากๆ ก็คือว่ามันจะทำให้โปรไฟล์ของเราเนี่ยไปโผล่นะคะบนโปรไฟล์คนอื่นมากยิ่งขึ้น บ่อยยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ จริงๆก็คือเพื่อเพิ่มโอกาสที่จะให้คนอื่นเข้ามาเห็นโปรไฟล์ของเราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะแล้วมันก็จะเพิ่มโอกาสในการ match ให้เราด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งตัว Boost ตัวเนี้ยค่ะ ถ้าเป็น Tinder Gold กับ Tinder Plus เนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ 1 ครั้งต่อ 1 เดือนนะคะ ไม่สามารถใช้บ่อยๆได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเผลอกดไปแล้วตรงเนี้ยก็ใช้ให้มันคุ้มละกันเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ใช้ Tinder Free ตรงเนี้ย อันนี้จะไม่สามารถใช้ Boost ได้นะคะ คือต้องซื้อเท่านั้น น่าจะประมาณ ถ้านี่จะไม่ผิดน่าจะ 179 บาทนะคะ ต่อครั้งต่อการ boost นั่นเอง คำถามต่อมาค่ะจากคุณเจ็บจนชิน <laughs> ทำไมชื่อน่าสงสารจังเลย เขาบอกว่าเพิ่มวิดีโอในโปรไฟล์ได้ไหมคะ ก็ได้ค่ะ คือเมื่อนิกเพิ่งลองทำเมื่อกี้เลยนะคะ ว่ามันเพิ่มได้ไหม <laughs> เพื่อที่จะเอามาตอบคำถามนี้นะคะ แต่ว่าการเพิ่มวิดีโอเนี่ยมันเพิ่มได้ไหมได้ แต่มันจะเป็นวิดีโอแบบดุกดิกอะค่ะ คือนิกลองเอาวิดีโอที่มันยาวๆไปใส่ใช่ไหม แล้วทีนี้มันก็จะตัดให้เราเหลือแค่แบบบูมแมลงอะเหมือนเวลาที่เราถ่ายบูมแมลงใน IG อะค่ะ ที่มันจะเป็นแบบตึ๊กตึ๊ก <laughs> คือเคลื่อนไหวให้แค่นั้นจริงๆนะคะ มันจะไม่ใช่แบบวิดีโอยาวๆ แนะนำตัวเองผ่านวิดีโออะไรเงี้ยไม่ใช่เลยนะคะ มันจะเป็นแบบดุกดิกดุกดิกนั่นเอง แบบ บูมแมลงเลยอะเอาจริงๆก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเพิ่มนะคะ ก็เพิ่มได้นะ มันก็จะทำแบบให้โปรไฟล์ของเราดูแบบน่าดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ลองดูค่ะ คำถามต่อมานะคะ จากคุณแพมแพมค่ะ เขาถามว่าถ้าเราจะสมัครแบบ 6 เดือน เขาจะหักเงินเราครั้งเดียวหรือหักเป็นเดือนคะ ตรงนี้นะคะไม่ว่าเราจะสมัครแบบ 1 เดือน 6 เดือนหรือว่ารายปีเนี่ย มันจะหักเงินเรานะคะ คือทันทีที่เราสมัครก็คือครั้งเดียวจบ เช่นว่าถ้าเราสมัคร1เดือนใช่ไหมมันก็จะหักแบบ 200 กว่าบาทไหมของ 1 เดือนนะคะ คือหักจบเลย ก็คือมันจะให้เราจ่ายแค่ครั้งต่อครั้งนะคะ และการสมัคร Tinder เนี่ยมันจะไม่ได้ต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ มันจะเป็นการสมัครแบบครั้งต่อครั้ง เช่นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสมัครแบบ 1 เดือนใช่ไหมคะ พอหมดอายุปุ๊บ เพื่อนๆต้องทำการสมัครใหม่จ่ายตังค์ใหม่ เพื่อที่จะต่ออายุอีกเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันจะไม่ได้ต่ออายุให้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้ก็คำนวณให้ดีๆนะคะ ว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ Tinder แบบ กี่เดือน 1 เดือน 6 เดือนหรือว่า 1 ปีนั่นเองเนาะ ต่อมาคำถามสุดท้ายแล้วนะคะคำถามที่ 10 นะคะ จากคุณ มดเขาถามว่าสำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตกับบัตรเดบิต ตรงนี้เขาน่าจะหมายถึงเดบิตนะ สามารถจ่ายผ่านทางอื่นได้ไหมคะ ก็ถ้าเราสมัครในแอป Tinder ใช่ไหมคะ เราสามารถจ่ายผ่านได้ 2 ทางนะ ก็คือทางจ่ายผ่านทางบัตร อย่างที่นิกได้ทำให้เพื่อนๆดูในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถจ่ายผ่าน Google Play ได้นะคะ ซึ่งตัว Google Play เนี่ย มันก็จะสามารถไปเชื่อมกับแบบ PayPal True Money หรือว่าบัตรอื่นๆได้อีกเช่นกันเลยนะคะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีบัตรเครดิตหรือว่าบัตรเดบิตเนี่ยก็ลองไปจ่ายผ่าน Google Pay ดูนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีแบบ True Money แทน หรือว่าอาจจะมีแบบ PayPal แทนบัตรอะไรเงี้ย ซึ่งการจ่ายผ่าน Google Play เนี่ยมันจะสามารถให้เรามีตัวเลือกมากขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เพื่อนๆลองไปเลือกใช้ดูนะคะ ว่าเพื่อนๆสะดวกทางไหนก็จ่ายผ่านทางนั้นได้เลยค่ะ อ๋อแล้วมันมีคำถามอีกอันนึงเขาถามว่า จ่ายผ่าน online banking ได้ไหม ตรงนี้นิกยังไม่เห็นนะ ยังไม่เคยเห็นว่าจะมีใครสามารถจ่ายผ่าน online banking ได้หรือว่ามีคนทำได้ไหม <laughs> ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างด้วยละกันนะคะ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือ 10 คำถามนะคะสำหรับการเล่นและก็การใช้ Tinder ที่เพื่อนๆถามนิกเข้ามานะคะ จริงๆมันยังมีคำถามอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่านิกกลัวว่าวิดีโอมันจะยาวไปกว่านี้ก็เลยฝากอันนี้ไว้เป็น EP 1 ก่อนละกันนะคะ เดี๋ยว EP 2 นะคะ เรามาดู ว่าจะมีคำถามอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีกหรือเปล่า หรือว่าใครที่มีคำถามเพิ่มเติมอีกก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวนิกจะหยิบยกมาทำเป็นคลิปวิดีโอแบบนี้ให้อีกนะคะสำหรับวันนี้น่าจะมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย Have a good day ค่ะ ขอบคุณค่ะ